คุณมารวย สุวานิชภูมิใจเสนอ ผลงานอลือลั่นสั่นสะเทือนไปทั้งโลก ผลงานที่ใช้เวลาค้นคว้านานกว่า แปดหมื่นสี่พัน ชั่วโมง ใช้ทุนอย่างมากมายมหาศาล บัดนี้พร้อมแล้ว ขอเชิญพบกับ ท่าอากาศยานเอ็นเตอร์ไพรส์สนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก เชิญชมพิธีส่งจานบินสู่อวกาศ พาอาทิท่องเที่ยวทั่วจักรวาล ท่านจะตื่นตาตื่นใจ พบกับประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ถ่ายทอดสดการเดินทางท่องเที่ยวให้ชมทั่วโลก รายงานการเดินทางท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตามการเดินทางท่องเที่ยวผ่านมือถือของท่าน เรายินดีบริการผู้โดยสารทั่วโลก จานบินหนึ่งลำสามารถรองรับผู้โดยสาร ห้าหมื่น ท่าน สะดวกสบาย ตื่นตาตื่นใจ อิ่มเอมใจ พบกับประสบการณ์ใหม่ เดินทางโดยสายการบิน เอ็นเตอร์ไพรส์ ระดับโลก ตรวจสอบเส้นทางการบินทั่วโลกบนมือถือของท่าน เชิญสั่งจอง และสำรองที่นั่งได้ทั่วโลกบนถนนออนไลน์ ที่นี่ที่เดียวในโลก